คุณรู้จัก Sam Walton ไหม เขาคือใคร วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับนักธุรกิจคนหนึ่งนะครับ ที่ผมชื่นชอบ เขาคือ Sam Walton เขาคือคนแรกที่ประสบความสำเร็จในด้านร้านค้าปลีก เขาได้สร้างวอลมาร์ทกลายเป็นร้านค้าปลีกที่ใหญ่ที่สุดในโลกอันดับหนึ่งต้นๆของโลกเลย ตอนเด็กๆเขานั้นได้ทำงานรีดนมวัวและส่งให้ลูกค้า ตอนเวลาว่างเขาก็หารายได้เพิ่มอีกทางหนึ่งส่งหนังสือพิมพ์ ที่ผมชื่นชอบในตัวเขาคือเขาได้ทำงานหลายอย่างเพื่อช่วยเหลือครอบครัว และเขาเก็บเงินที่ที่หามาได้ไปซื้อแฟรนไชส์ร้านค้าปลีก ใช้กลยุทธ์ด้านราคาที่เขามีอยู่ทำให้ร้านเติบโตสามเท่าภายในสามปี จากนั้นก็บุกตลาดร้านค้าปลีกและเปิดวอลมาร์ทขึ้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง วอลมาร์ทช็อปเป็นไปได้ยังไงนั้น วอลมาร์ทมี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สาขาใน ยี่สิบแปด ประเทศทั่วโลก และมีพนักงานมากกว่า สองจุดสอง ล้านคน อีกทั้งยังเคยได้รับการจัดอันดับจากจากนิตยสารฟอร์จูนให้เป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วย